สวัสดีครับ วันนี้ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วย เขาจะมาตัดผม แต่เขาให้เอาไฟจุดก่อนแล้วเขายังตัดนะครับ แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูครับเขาขอให้เอาไฟจุดก่อน ครับ นี่แหละครับ ให้ดู ให้ดูชัดๆเลยนะครับชาวเน็ตครับ ปึ๊บ เดี๋ยว ให้ชาวเน็ตดูชัดๆเลยนะครับ ว่าผมจะตัดแบบ แบบพิสดารให้ดู
เอาไว้นะทางบนเอาไว้
จับเอาทั้งบนไว้ครับ
เอาหัวจุกไว้นะ
ครับ
จุกคนให้กัน
หาแป๊บเดียว หาเครื่องมือ
อีกเรื่องนี้ตอน
เออตัวเหลืองนี่เลย มึงเคยเห็นไหม
คือยังไงล่ะผมให้มันมาแต่หน่อย
มึงอย่าไปบอกไอ้กงนะ
ไม่ใช่หรอกผม ให้มาแต่ต้นหน่อยกองปั่นนี้ผมให้ไอเลือดมา ไอเลือดเรียนมาขายต่อยกุ้งเนาะ มันมีสีขีเปงแน่เพราะเลยตัวฉี่ตายเลยเลยมูนี่ ก็เลยเอาออกมานี่
ครับ ช่างอ้อนหาอุปกรณ์ได้แล้วครับ
อะไรอีก
ดูนะครับชาวเน็ตครับ ช่างอ้อนหาได้แล้วครับวิธีตัดผม โดยที่ ใช้ไฟลนอย่างเดียวครับ
รุ่นแบบไหนอีกไอ้ไม่ยีนะ
ดูนะครับวิธีทำ
อ๋อ เป็นหัวทดลองไหม
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่เคยทดลองครับ
มันใช่ได้จริงบ่
ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดู
แต่ถ้าเย็นก็จะต้องมาทดลองไง
ไม่ต้องพูดครับเพราะว่า
แมลงผดแมลงผด
นี่นะครับ เขาจะตัดแบบแปลกประหลาดนะครับ ผมจะจุดให้ดูเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเป็นไฟที่ ร้านช่างอ้อนจะทำให้ดูนะครับ พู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  นี่เห็นไหมครับ
ว่ามันแกมันแรงผลได้ไง ออกแรงผลตอนแกน่ะ จุดไก่ไปเลย เมื่อพอดีแหละผมว่า มันย้ายออกมาแรงผลด้วยมันออกแรงผล
อืมไม่เกี่ยวกันหรอก
เมื่อกี้ปิดนิดนิดเนาะ
อืม
เออ ต้องไปเรื่องผมเดินอยู่
ดูนะครับอันนี้เป็นเขาขอบอกว่าให้เอาไฟจุดเอา
มาทำไปแล้ว
ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บผมก็ต้องตัดแบบนี้เลยครับร้านช่างอ้อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชาวเน็ตครับ เขาจะให้เอาไฟจุดแบบนี้แล้วเขาก็จะตัดให้มันเป็นทรงนกกรงหัวจุกครับ นี่นะครับทีนี้เราก็ พอเราเอาไฟจุดเสร็จ
เบอร์หนึ่งเด้อ
ครับผม แล้วเขาก็ให้ทำแบบนี้ คือเขาต้องการให้มันมีไฟให้มันมีไฟแบบนี้นี่ ให้มันมีแบบนี้แล้วเขาก็จะ ตัดด้านข้างออกครับนี่ดูนะครับ เขาจะเอาเบอร์หนึ่งตัดด้านข้าง ครับ เพื่อที่จะให้ด้านบนนี่มันมีลาย มีลายแล้วก็มีลายรอยไฟไหม้แล้วเขาจะมัดเป็นนกกรงหัวจุก ครับ
ก็บอก skinhead เลยจะไปทำไมน่ะ
ครับรู้อยู่ครับรู้อยู่อันนี้ผมเอาไปเป็นคอนเทนต์ประมาณสิบนาทีหรือห้านาทีนี่แหละครับแล้วผมก็จะมาเก็บให้ละเอียดตามไปครับ ครับยังไงก็อย่าลืมเลือกนะครับ ผมเป็นคนเสื้อแดงครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ